ปกติอี้เวลานั่งเจาะเนี่ยจะเจาะกับแบบคนที่เล่นด้วยหรือว่าเจาะเอง
ยี่เจาะเองก่อน
เจาะเองก่อนแล้วก็ไปนั่งคุย
เจาะเองก่อนแล้วค่อยไปนั่งคุยแล้วก็แบบ ไปถามทำความเข้าใจกับ ตัว คู่ว่า
เห็นภาพเดียวกันไหมเป็นยังไง
เห็นภาพยังไง อืม
ได้ได้
มันต้องมา มองก่อนว่าแบบภาพที่มองเป็นยังไงถ้ามันใกล้เคียงกันก็โอเคไปกันได้
ได้ได้ดี เพราะว่าน้ำก็บางทีน้ำก็จะแบบมาอยู่กับตัวละครก่อนเพื่อเข้าใจแบบคนนี้ยัง
เออใช่นี่ก็เป็น
intention ทุกอย่างแบบที่เขาพูดงี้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 อะไรเงี้ยก็เลย
อืมอืม
ก็เดี๋ยวมา work กับตัวนี้ขึ้น แล้วก็คุยกับยีอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็
อืม
รวมๆ ในตอนนี้ที่ scope หลักๆมันก็เป็นภาพเดียวกัน
เออ
ค่อนข้างชัด
เพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกแล้วว่าพอเล่นด้วยกันการคุยกันมันก็ต้องเยอะเพื่อที่จะ
ใช่
มองให้มันเป็นภาพเดียวกันว่าโอเคตัวละครเป็นยังไง
เพราะว่าเพราะในนั้นอะ พอเราคือ คนนั้นจริงๆเรา
ใช่ ใช่
น้ำคือเขม
ใช่
อยู่คือชื่ออะไรนะ
มุกดา
มุกดา
มุก